คุณเคยสังเกตไหมคะทำไมคุณถึง move on กับคนคนนี้ไม่ได้เลยสักทีนะคะ บางคนลืมเขาไม่ได้ นะคะ ไม่รู้เพราะว่าอะไรนะคะหน่อยจะบอกเลยค่ะ คุณเคย ได้ยินคำนี้ไหมคะ ในเรื่องของกรรมเก่า <laughs> หรือว่านะคะการผูกพันกันมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณออยู่ด้วยกันมานาน หรือว่าบางทีเนี่ยนะคะ มันก็มีนะบางคนที่เห็นเขาแล้วนะคะ รู้สึกถูกชะตานะคะ โดยไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกที่แบบเคยเจอกันมาก่อนนะคะ คุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ได้มาอยู่ด้วยกัน สุดท้ายเนี่ยพอเขาไม่ดีกับเราเท่าไหร่แล้วก็แบบเราก็ปล่อยมือเขาไม่ได้ เพราะว่าด้วยนะคะ ความรู้สึกที่มันผูกพันกัน ไม่รู้ว่ามันผูกพันขนาดนี้ได้ยังไง ถึงไม่ว่าเขาจะทำให้เราเจ็บขนาดไหนนะคะ มันก็ move on ไม่ได้นะคะ มันติดอยู่ที่ความรู้สึกนะคะ แต่ทีเนี้ยนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปโทษนะคะ ว่าทำไมเราต้องรู้สึกอย่างนี้นะคะ มนุษย์เนี่ยข้อดีคืออะไรคะ มันสามารถนะคะ control นะคะความรู้สึกตัวเอง แล้วก็สามารถเนี่ยเลือกใหม่นะคะด้วยปัญญา อันนี้คือข้อดีของมนุษย์นะคะ มันจึงมีคำกล่าวที่ว่าเราทุกคนโชคดีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนนะคะมีคำตอบอยู่ในใจว่าไอ้สิ่งนี้ที่ฉันเลือกไปเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันออกจากตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าฉันติดกับความรู้สึกนะคะ ทุกคนมองภาพกว้างออก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราอยากจะให้ทุกคนนะคะเข้าใจในเรื่องของการ จ่ายปัญญานะคะ เข้าใจในเรื่องของการ control ความรู้สึก รู้เท่าทันความรู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้ที่ฉันติดเนี่ยนะคะ มันทำให้ฉันเป็นยังไง ใช่ไหมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคอร์สนี้นะคะ ชื่อ Tune Your Higher Self นะคะหน่อยทำอยู่นะคะ เป็น audio course ฟังเป็นเสียงนะคะ ใครสนใจนะจูนตัวเองนะคะ เพื่อทำให้คุณเนี่ยนะคะสามารถเลือกใหม่นะคะ รู้เท่าทันตัวเองว่าคุณคือใคร แล้วก็เลือกใหม่นะคะ ในสถานการณ์ใหม่จากความคิดใหม่อารมณ์ใหม่นะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องติดนะคะ อยู่กับสิ่งที่คุณคิดว่าคุณสามารถออกไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคุณออกได้นะคะ แค่คุณต้องรู้เท่าทันตัวเองนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทัก inbox มาเลยคอร์สนี้นะคะ ดีมากๆนะคะ เหมาะกับทุกคนที่ติดปัญหานี้อยู่ move on ไม่ได้นะคะ ใช้วิธีการ control อารมณ์ตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ